เอา moment เมื่อวานที่เขาประกาศรายชื่อค่ะที่ตอนนั้นทำอะไรอยู่ได้ดูไลฟ์สดไหม
ก็นั่งดูไลฟ์สดครับในที่เก็บตัวของอุทัยครับใช่ครับตอนที่เขาประกาศมาก็รู้สึกว่าหูดับนะเพราะว่าไม่คิดว่าจะติด ยี่สิบสาม คนแล้วก็ไปแข่งในรอบนี้เลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับพูดถึงเอ่อการที่เราพัฒนาตัวเองมาได้จนมีชื่อติดทีมชาติไทยเราให้เครดิตใครบ้างกล่าวถึงพี่โตหรือพี่บอยเหมือนวันที่พูด
อ่าได้ครับก็เครดิตก็คงอย่างแรกก็ต้องเป็นผมก่อนเพราะว่าความขยันมุ่งมั่นอดทนเนี่ยมันก็ต้องมาจากตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็สองก็คงเป็นน้าติ๊กสมชาติยิ้มสิริแล้วก็ เอ่อพี่โตนิพนธ์มารนนท์แล้วก็พี่ประตูทุกๆคนที่ผมไปอยู่สโมสรต่างๆเขาสอนผม ได้แบบเยอะมากเลยครับแล้วก็ยิ่งลูกแบบเปิดโต้กลับอะไรเงี้ยผมได้จากพี่บอยมาเยอะมากแล้วก็ฝึกซ้อมเองจนแบบรู้ทริคว่ามันต้องแบบใช้จังหวะนี้อะไรเงี้ยครับไป ต้องโต้กลับจังหวะนี้จังหวะนี้ควรดึงช้าอะไรเงี้ยครับพี่โตก็จะค่อยแบบดูในแมตช์ที่ผมแข่งแล้วเขาก็จะมาบอกว่าควรปรับอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
สิ่งที่เราเรียนรู้จากพี่บอย นอกจากเรื่องการออกบอลโต้กลับแล้วมีเรื่องอะไรอีก
ทัศนคติครับอย่างแรกเลยเหมือนผมเข้าไปใน บี จี ครั้งแรกเนี้ยตอนนั้นพี่บอยเขามีกระแสที่เหมือนแบบฝันดีอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วผมเป็นเด็กอะผมแบบก็เลยไปถามพี่พี่มีทัศนคติยังไงในการแบบติดทีมชาติแล้วมีกระแสแบบแรงมากแบบนี้เขาก็คงเขาสอนผมว่า หนึ่งคือแบบ เราต้องแบบว่าโฟกัสในฟุตบอลแบบมันก็แค่แบบคำพูดอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนแบบอย่าไปสนใจเพราะว่าถ้าเราเก็บมาคิดอะ เรากลับมาซ้อมบอลอ่ะเราซ้อมไม่ได้ในสมาธิเราเสียแน่นอนแล้วผมก็มีทริคของผมที่แบบว่าเออผมจะไม่ได้เข้าอ่านโซเชียลของตัวเองมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วในข่าวของพี่ทุกๆคนลงผมจะไม่รู้เลยว่ามีคนพูดถึงผมยังไงบ้างในทางดีหรือไม่ดีผมเลือกที่จะไม่อ่านไม่พูดเพื่อที่ว่าผมจะต้องโฟกัสกับ ทีมที่ผมทำงานอยู่มันจะทำให้ผมเดินไปต่อได้ถ้าผมแบบเข้าไปดูแล้วแบบเสพเรื่อยๆอ่ะทำให้ผมแบบสมาธิไม่ไม่มีจากการซ้อมนี่มันเป็นปัญหาใหญ่เลยที่ว่าผมจะ ทำยังไงอ่ะถ้ายิ่งแบบคนมาชมโอเคเราดีใจแต่คนมาด่ามาว่าเราอ่ะเราแบบเสียใจเราคิดเนี่ยมันมันคิดลบอ่ะมันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นอ่ะผมเลยเลือกตัดสินใจที่ว่าจะไม่อ่านมันก็เป็นที่ของผมที่ว่าผมก็เลยได้แบบมาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เหมือนเหมือนโดมโดมก็ไม่ได้
คิด คิดว่าจุดเด่นของตัวเองคืออะไรคะที่โค้ชอิชิมองเห็น
หน้าตาได้ไหมอะ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นผมคิดว่าจุดเด่นเขาคงเห็นในความ ความแบบ ผมเปิดเกมเร็วได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบผมก็เซอร์ไพรส์อยู่นะว่าผมติดรอบยี่สิบสามคนไปได้อะไรเงี้ยครับใช่
แล้วเคยท้อไหมคะว่าแบบ อยากจะติดทีมชาติบ้างแต่ว่าแบบครั้งนี้ได้ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันท้ออยู่แล้วพี่ถึงแม้จะไม่ติดทีมชาตินี่คือแบบเป็นสิบเอ็ดตัวแรกในแต่ละสโมสรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยากมากประตูเนี่ยมันต้องลงได้คนเดียวกว่าผมจะมาถึงแบบได้เป็นมือหนึ่งแบบโหผมโคตรท้อแบบต้องแบบพุชตัวเองขึ้นมาในแต่ละวันนะบางวันเมื่อก่อนแบบเราไม่อยากมาซ้อมเนี่ยเราก็ต้องเหมือน กำจัดความคิดออกไปให้ได้แล้วทำแบบนี้ให้เราแบบอยากกลับมาซ้อมในแต่ละวันให้มันสนุกแล้วก็เหมือนตั้งใจทำในทุกๆวันให้มันดีที่สุดครับ